อืมโอ้ดูสิคะทุกคนเป็นตะแซบนี่ทั้งตีน ทั้งน่อง นี่อ่าลูกชิ้น น่าอร่อย ตอนนี้ทุกคน busy มาก
ยุ่งไม่ไม่มีเวลาคุย
ไม่มีเวลาคุยเลยตอนนี้ต่างคนต่างเงียบ เพราะว่า busy <laughs> กำลังยุ่ง
I make I make dry.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้เยมลีพาทุกคนมาเที่ยวบนเขาบ้านเพื่อนเยมลีอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ วันนี้เยมลีทำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆมากินที่บ้านเพื่อนนะคะให้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนทำเนาะ เดี๋ยวเยมจะพาทุกคนไปดูว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเยมลีน่าอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเยมจะพาทุกคนไปชมวิวก่อนนะคะ บ้านเพื่อนเยมลีวิวสวยมาก โอเค ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือวิวนะคะ อันนี้คือวิวบ้านเพื่อนเยมลีอันนี้จะเป็นภูเขา ภูเขาตรงนี้สวยมาก จะมีตรงนี้ถ้าเป็นแบบว่าฝนตกเยอะๆ หรือว่าร้อนๆเขาจะมีเป็นทะเลหมอกเลยนะคะ ตรงตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นทะเลหมอกเลยนะคะ ตรงนี้สวยมาก นี่ อันนี้คือภูเขาบ้านเพื่อนเยมลีก็จะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันตรงนี้ ภูเขาสวยมากแล้วก็เป็นวิวนะคะ ทุกคนตอนนี้ เนี่ยเป็นวิววิวเพราะว่าบ้านเพื่อนเยมลีอยู่บนเขาเนาะมันจะวิวเขาก็เลยจะสวยตรงนี้สวยมาก ดูสิคะทุกคนอืมโอเคโอเคค่ะทุกคนเยมจะพาทุกคนเข้าไปบ้านเพื่อนเยมลีแล้วนะคะ ไปดูว่าเยมลีจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยแค่ไหน นี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะเนี่ยผมยังเปียกอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยเยมลีจะให้ดูชวนชมของเขาสักก่อน ชวนชมของเขาดอกเยอะมาก นี่ สวยของเยมลีมีดอกหน่อยเดียวเอง นี่คือชวนชมนะคะ นี่ เราก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะทุกคน
อันนี้มันต้องน้ำใส่น้ำเนี่ยแต่มันเหี่ยวได้
ใช่ ถ้าไม่ใส่น้ำมันเหี่ยวใส่มันจังน้อยนะ
แล้วมันมันใส่ได้จังไดอันนี้สิบ่เน่าติ
อุ้ยเน่าได้อันนี้เน่า
เน่าเนี่ยนะถ้าน้ำท่วมเน่า
เอาเป็นยังไม่น้ำมันใส่ได้อยู่ดอก โอเคใส่น้ำกันไว้ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวของเราสักก่อนอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวยายมะลิจะให้ดูข้างในนะคะว่ามีอะไรมั่งหรือหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็คือข้างในส่วนข้างใน ก็จะมีไอ้ที่มันมัดอยู่ก็จะเป็นใบหม่อนกับใบเตยนะคะ ทุกคน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็จะมีเม็ดพุทราด้วย แล้วก็มีเก๋ากี้ด้วย
ก็จะมีนี่อันนี้ปีกไก่มีปีกไก่แล้วก็จะมี มีปีกไก่มีเท้าไก่มีน่องไก่อืมแล้วก็มีเครื่องแล้วก็มีอันนี้ด้วยกระเพาะหมูนี่อันนี้รวมกันหลายๆอย่างนะคะทุกคน นี่คือน้ำก๋วยเตี๋ยวของเรา
อันนี้ก็คือจะส่วนเป็นลูกส่วนลูกชิ้นของเราก็จะมีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเราก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้ก็คือยี่ห้อของโคเรีย ที่กวมเราจะไม่มีของไทยนะคะ ก็เลยใช้ของโคเรียอ่า อันนี้คือผู้ช่วยเชฟค่ะพี่ติ๋วค่ะอันนี้คือพี่ติ๋วนะคะ ตั้งแต่ไต้ฝุ่นเพิ่งได้ถ่ายวิดีโอด้วยกันค่ะ <laughs> เพื่อ
จำศีล
<laughs> จำเสียงตั้งแต่ตั้งแต่ไต้ฝุ่นนะคะเพิ่งมารวมตัวค่ะวันนี้อ่า
วันนี้วันเกิดเรามีเค้กเป็นซาลาเปา
อ๋ออันนี้ย้อนหลังวันเกิดพี่ติ๋วนะคะวันนี้น้องแนนวัน
วันเกิดพี่ติ๋วกับน้องแนน
ของน้องแนนเร็วๆนี้
ย้อนหลังย้อนหลัง อือฮึ
วันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ขอใคร
น้องแนน
ผ่านมาแล้ว ก็ผ่านมาวันที่ยี่สิบอ่ะของเจ้าสิบสองของน้องแนนยี่สิบสองเออ
อาทิตย์หน้าของมน
เออ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหอม โอ้ยผักชีนางสารแท้เอ้ยลูกเมียน้อยอ่ะแต่ผักบุ้งนี้โอ้โหสุดยอดเลย นี่ผักบุ้งของมนเขาปลูกเองโอ้งามมากอืมหน้าตาน่าอร่อยไหมคะ คุณน้องมน
หน้าตาน่าอร่อยค่ะ ดูไหมดูไหม
อืม
สมุนไพรทั้งนั้น
อ่าฮะล้วนๆเลยนี่ล้วนๆ
มีคากิ อู้ร้อนร้อนร้อน
<laughs> เราก็จะไม่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เราแกงเขียวหวานด้วยนะคะ
มีก็จะ
นี่หน้าตาน่ารับประทานสีสวยมาก แกงเขียวหวานใส่ฟักนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟักของฝรั่งนะคะ ฟักไทยค่ะ
ข้าวเขียวข้าวเขียว
ฟักเขียวค่ะ นี่ฟักเขียวนะคะอ่าอย่าเข้าใจผิดนะคะ นี่ส่วนเส้นนะคะยายมะลิก็นึกอยากกินเส้นของบ้านเราแต่ไม่มีเนาะก็เลยเป็นใช้เส้นนี้เป็นเส้นของฟิลิปปินส์เขาเรียก pancit อืมเส้นของ pancit แล้วก็อาหารของเราก็จะมี
ไม่ได้ไม่ได้แน่
ไส้อั่วด้วยไส้อั่วไส้อั่วข้าวผัดอะไรข้าวผัดแหนมเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกข้าวอบข้าวอบไก่สมุนไพรไอของพม่านะคะ มีทั้งอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะข้าวอบ
ข้าวอบอ่ะ
เหมือนกับข้าวอะไรบ้านเรานะ
ข้าวข้าวคลุกอ่ะไม่ใช่ข้าวคลุก
ข้าว โน่ ข้าวทางใต้ข้าวทางใต้ที่เขาเรียกอะไรวะ
ข้าวยำ
โน่
ข้าวทางใต้เขาเรียกข้าวยำเนี่ย
นี่เรียกข้าวยำเหรอ
โน่นี่ข้าวอบมันมีข้าวมีมีมีมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ อันนี้อาหารพม่านะคะ
มีเรซินนะพี่
ถ้าเป็นเมืองไทยก็ข้าวหมกไก่
อ๋อ เออเออเออลืมชื่อใช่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 
เป็นเบคมีเบคอนมีทุกอย่างในนี้หมดเลยเนี่ยไม่ใช่เบคอนอะไรนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าข้าวเหนียวผสมกับผง
ข้าวเหนียว พม่า
turmeric
อ่าว้าว
ผงขมิ้นแล้วก็มีหอมเจียว
อันนี้อาหารพม่านะคะ
This is the Indian style food, ပေါ့နော်
Oh, can you explain what you what you put in there? อ่าโอเค
And this one is uh,
เออ
most of these are Indian spice
เออ
and the chicken we cook with the and then we use the
เออ เออ
the butter is the ghee ghee butter
อืม อืมอืม
no then
ว่าเรามาล้าง
อ่า
and then we
จานเดี๋ยวจะกินรอบต่อไป
cook the chicken separate
ที่จะใช้โดยที่ไม่ ล้าง
and then the cook the rice
นะ
อืม
and then we put the
มัน มันมัน มันยังเคี่ยวอยู่อ่ะ
chicken curry
อืม
มันเปื่อยยังอ่ะ
and then we put the
พี่พี่มารีบอกน่าจะ ยัง
um, fried onion
อืม
งั้นก็ไป เรื่อย
and then raisin
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อืม
and yellow uh, snow pea
อืม
and the cashew and then ghee butter.
ว้าว
Yeah, and then we bake it.
Oh, you bake it?
Yeah, we bake it. We cover it the coil and put the
อืม
Put the stove
อือ ฮะ
and then we bake it.
ว้าว
Yeah.
uh, this one here.
Sticky rice that we cook with the
กี่เดือนละสามเดือน สามเดือนครึ่ง
turmeric. We use the turmeric powder. No?
อ่า
We fry the
อืม
onion first
อ่าฮะ
and then put the turmeric powder
อ่า ฮะ
and then remove the
พูดอะไรกัน
fry the onion
ชอบชอบมองชอบ
อืม
and then we
ฟังชอบ
put the
ชอบดู
the wash the sticky rice
หอม เจียว
อือฮึ
and then we fry a little bit and then we put a little bit of the water
อือฮึ อือ
and then cover it.
อือฮึ
Low flame,
อื ม
low flame. After that, we up and up and up and down, we stir it and then cook with the cover the lid and cook a little bit more.
มา มามาป้าไปป้า
อืม
And then all the
ล้างเรียบร้อยแล้วมา ป้าจีมา
the rice is done.
อืม
ป้าป้าป้า จีมาป้าป้า
So that's it.
พม่าเขาบอกว่าเป็นอาหารที่ popular พม่าอืมนี่
เอาเนี่ยเดิน
นี่ก็คืออาหารของเราวันนี้แซ
look at the mouth
่บๆนี่ก็เส้นขนมจีน นี่ก็ผัก โอ้ยใครมีมะเขือวะเนี่ย
ที่ที่เอามา
ว้าว
อะไรนะไอ้เอ่อตะเกียบก็มีนะตะเกียบ
อันนี้ก็คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล
อ๋ออันนี้เป็นชาม
้ว อืม
ตะเกียบก็มีนะ
นี่ อ่า
ตัวอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวของเรา เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหนึ่งวัน เราก็จะเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ
แม่ตักน้ำ
มาตักน้ำเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวจะตักน้ำใช่ไหม ได้ได้อันนี้ของตินติน เดี๋ยวลวกผัก อันนี้ของใคร น้องแนน เออเดี๋ยวพี่ตักน้ำให้
หน้าแช่
อะไรมั่ง มา เดี๋ยวเอาฝาวางไว้ตรงไหนดี ฝาไม่มีที่วาง อ่า ตรงนี้ได้ที่แล้ว น้องแนนอะไรมั่งเอา
คน
เอา
สองสาม
เอานั้นได้ไหม
เอาเอา
How's it good?
พอแล้วค่ะ
อ่า อย่างละชิ้นสองชิ้นใช่ไหม
อืม
อืม อ่าเอาลูกชิ้นกี่ลูก
สามลูก
เอาสามลูก ลูกชิ้นสามลูก อันนี้กี่บาทคะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ <laughs> พี่ติ๋วกี่บาทของพี่ติ๋ว
ของพี่ของพี่แค่บาทเดียวเองนะเนี่ย
ของพี่ติ๋วบาทเดียวของน้องแนนสิบบาทนะคะ นี่ได้ให้ให้ตีนสองอันเลยนะคะ เพราะว่าสิบบาทนะคะ ตีนตีน
Special
special ตีนนะคะ ให้สองอันเพราะว่าสิบบาท ถ้าห้าบาทได้ตีนเดียวนะคะ
อ๋อเขามีนั่นนั่นเขามีตั้งฉายด้วยนะถ้าพี่จะเอา
โอ้ถ้าตั้งฉายมีก็ดีสิคะ
มีมีตั้งชายตั้งชายอยู่นี่ตั้งชาย
แล้วก็เดี๋ยวให้ปีกไก่อันนึงนะคะสิบบาทนะคะ
นี่ตั้งชาย
พิเศษแล้วเนี่ย
เออพิเศษนะคะ
มันจะมันจะกินเส้น
นี่
มันจะกินแห้งมันจะต้องใส่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ
นี่พิเศษนะคะนี่
ยอดค่ะ
No, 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 I take it. Where?
S for Nan S for Nan
No. Yeah, yeah, I know, I know.
อ๋อ
Where you want to sit where?
<laughs> มีสาวเสิร์ฟนะคะ มีสาวเสิร์ฟด้วยดูนะคะทุกคนนี่ผักบุ้งงามงามอือผักบุ้งกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่เราก็จะใส่ในหม้อตรงนี้เลยเว้ย <laughs> ขวดน้ำอะไรมาตั้งแถวนี้เนี่ย แล้วก็ใช้มือบิดอย่างนี้เลยนะคะ อืม นี่
ค่ะลูกค่ะลูก
อือ
How about the this one?
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ผักบุ้งงามๆของเราเลยนี่
เดี๋ยวไปกินไง
Ting ting how much you want? Five dollars, two dollars, or
This is ten.
because then ten dollars,
Isn't that?
this ten dollars, this one uh, five dollars, or this one dollar, this one ten. So which how much you want?
มันขึ้นอยู่กับชามว่าชามไซส์ไหน
<laughs> How much how much you want, ติงติง
ไม่น่าเลยเราน่าจะเอา
I want I I like the leg and
ไซส์นั้นมา
Uh,
like that chicken leg,
chicken leg and
chicken wing.
you want fish ball?
Yeah.
How many fish ball you need?
Two.
น้ำมันจะออกหวานนะ
Two. So two fish ball.
เราจะทำเราจะทำ
Yeah.
You want chicken feet also?
เราจะทำ
Chicken feet. Yeah.
Yeah, chicken feet.
And chicken wing.
Okay. So tin tin uh, ten dollars also, right?
Ten dollar.
รสคล่องคอ
<laughs> พูดหยอกกันนะคะทุกคน
No more discount. <laughs>
Yeah, discount and I give you the หัวไชเท้า also one.
หัวไชเท้าออกสวน
<laughs> English name I don't know. Uh, uh
The white, what you call
radish, radish.
white radish, you know what what you call what you call it, Patty?
Uh,
Radish molang.
รักแล้วเหรอ
uh,
You talking about we, we, I'm talking about the
this one we're talking about this one.
white white carrot. What you call?
It's cabbage.
พริกป่นอ่ะมันฉุน
Cabbage.
Yeah.
This one.
Uh, so Vietnam was what? Oh, Myanmar was what?
พี่บอกว่าให้ทำพริกผัดของทางชามนะ
Molang.
Malau.
พริก
I give you Malau one. And <laughs> and how many chicken feet already?
อ๋อมันลวกเส้นก่อน
Chicken yeah. One one.
ฮะ
Chicken feet uh two special, okay?
Okay.
You special. How many fish ball? I give you how many? I not yet fish ball.
Already two and ten.
No, not yet.
Huh?
So two fish ball here.
That, that's enough. That's enough.
Okay, so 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 you put over there the onion and uh, and
พอก่อนแค่ นี้ก่อน
Okay.
ผักชี You put ผักชี first.
ต้องให้ หมด
Okay, okay.
ไม่น่าเลย
ชาม ตัวอย่าง
This one, huh?
Yeah, หอม and ผักชี
กะว่าจะไม่ล้างไงเพราะว่ากิน
Oh, this one.
ไอ้นั่น
And you put the hot pepper and those things over there.
Okay. Thank you.
เออ อ่าเออต้องใส่อันนั้นให้เขาด้วยลืม
หมดตึกแค่เนี้ย
อ้าว <laughs> จะรู้ด้วยไหมเนี่ย
ใส่ต้องใส่เพิ่ม
ทำไมลูกมันเหลือกระตึงอ่ะระวังของพี่ติ๋วนะกิน
นี่
แล้วเหรอ
ใส่ไปใส่มาแบบ
ของพี่มันเท่านั้นแหละพอเอาไปเอามามันเต็มชามแล้ว
อ่าหัวไชเท้า โอเค เสร็จ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวขายดีมากวันนี้ เออ นี่ก๋วยเตี๋ยวขายดีห้าบาทสิบบาท <laughs> ยายมะลิต้องกินเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวไม่อิ่มนะคะ ต้องเอาช่วย
ข้าวเช้ากินยังน่ะ
ยัง
ไม่ข้าวเช้าเหรอ
เดี๋ยวก็เช้าข้าวเที่ยงข้าวเดียวกัน
โอ้ยมนมนมนกับพี่ติ๋วไม่รู้กี่ข้าวแล้วน่ะ
ก็มัวแต่ตัดไก่เนาะ อันนี้อันนี้แม่ค้าอีกคนหนึ่งนะคะ นี่แม่ค้ามน
โอ้ตัว
อันนี้เอากี่บาทคะ
นี่กี่บาท
ห้าบาทหรือสิบบาทคะ
โอ้เยอะแล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้สิบบาทแล้วค่ะ
ทำไมทำไมเยอะแล้วเนี่ย
อ่า อันนี้สิบบาท
พี่ก็เติมแต่น้ำปลา
กินหมี่เหลืองนะคะ นี่หมี่เหลือง อืมนึกอยากกินหมี่เหลืองวันนี้ ตายซะแล้วน้องแนน
โถ
โอ้ เสียดาย
ไอ้กระถึงทางไอ้ไอ้ไอ้
ถ้ามีกัญชาสุดยอดเลย
สุดยอดเลยเนี่ยรับรองพี่ติ๋วกินหมดแน่จานนั้นน่ะ
อืม ก็ใช่ไงสงสัยไอรี่ไม่นอนตั้งคืน
ก่อนเพื่อนแล้วก็จะหมดที่หลังเพื่อน
พี่ว่าเวลาเรากินกันทำงี้ดีกว่าสนุกดีป่ะ เนาะ เออ สนุกดีป่ะ ทำหม้อหม้อแล้วก็มาช่วยกันทำ
เยอะนะเนี่ย
เยอะที่ไหนนิดเดียวดูอ๋อจะเอาจะกินแห้ง
ตอนแรกแกจะไปซื้อไก่เพิ่มผมบอกเยอะแล้วนะ
เออตอนแรกว่าจะไปซื้อไก่มาเพิ่มกลัวไม่พอกัน พอยังไว้นะมาลวกอันก็
ยัง
กลัวไม่สุกเนาะ
อือหือยัง
โอ้สุกแล้ว
ทำไมมันอยู่งั้นอะ
ยักษ์มันเป็นยี่ห้อของมันหรือเปล่าเอามาลวกเอาผักบุ้งมาลวกมา เดี๋ยวของพี่เอาขึ้นก่อนแป๊บนึง
อย่าลืมกินแกงเขียวหวานนะ
จ้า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  อันนี้ลวกง่ายกว่าเนี่ย
เออ
เออลงไปเลยจุ่มแป้งไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้
แกงเขียวหวาน สีเขียวคุณทำสีเขียวได้สวยงามมากเลย
เออ สีสวยอ่ะ
ผักหวานผักหวาน
เอออันนี้ไม่ต้องลวกนานเพราะว่าเดี๋ยวมัน
กลับเมนูกลับ
วิตามินมันจะออกหมด
ดูไหม
ไปอันนี้สิบบาท
โอ้เยอะนะเนี่ย
เสียดายผักบุ้ง
กินหมดแหละแต่มันจะแบบ <laughs> มันแน่นอะ
อืม ก็ค่อยกินไปก็ได้
แล้ว
ใส่
เพิ่งเป็นเมื่อวันนี้แล้วเมื่อคืนแล้วแหละเมื่อคืนก็ไม่ได้เป็นตื่นเช้ามา
หาถุงมือ
ไอ้เทกินเร็วลูก
เอเชียต้องกินนะป้ามะลิทำ
How was it, Titi? So quiet.
Yeah.
That mean about good.
Good.
Good oh good number one
The noodle is
อืม
the other noodle is uh, cannot be like that.
อืม
No? Cannot
ตอนนี้ถึง ตอนนี้ถึงคิวยายมะลิแล้ว <laughs> ขายทุกคนหมดแล้ว ตอนนี้ขายตัวเอง
Seasoning?
<laughs> ยายมะลิจะกินหมี่เหลืองนะคะ ทุกคนนี่ นึกอยากกินหมี่เหลือง
This is my sour.
ก็เลยกินหมี่เหลืองวันนี้ อ่า
โอ้ของพี่ใส่หกช้อนมันยังไม่เปรี้ยวเลย
อืม
โอ้ตอนนี้ทุกคน
เดี๋ยว
busy มาก
อืม
อืม
กินเลยลูกเร็ว
คอมเมนต์หน่อยค่ะ คอมเมนต์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวดูดตีนแป๊บ
เดี๋ยวดูดิ
<laughs> น้องแนนบอกว่าอย่าดูตีนแป๊บ <laughs> ตีนเปื่อยเปล่าคะ
ดูดตีนโชว์ก่อน
<laughs> เป็นไงตีนเปื่อยไหม
เดี๋ยวนะ อืม
ตุนอีกไหม
อืม
โอเคแล้วใช่ไหมต้องตุนแล้วนะกำลังเหนียวหนึบๆใช่ไหม
อืม
โอเค เตียนเตียน how the noodle
Very good.
comment comment อ่าอ่า very good อ่าโอเค
Yeah, very good. Yeah, yeah.
อ่า
I'm trying to see
อ่าอ่าตอนนี้ทุกคน
pasta.
busy มาก
ยุ่งไม่ไม่มีเวลาคุย
เงียบเงียบเงียบ
ไม่มีเวลาคุยเลยตอนนี้ต่างคนต่าง เงียบเพราะว่า busy <laughs> กำลังยุ่ง
Not not with the
I make I make dry.
dry.
อ่า
I make it dry.
อ่า
เห็นโอ้ตายแล้วพี่พี่ติ๋ว
อันนี้อันนี้คือแบบแห้ง
เอาใส่กระเทียมเจียวยัง
โอ้ นี่ยูคิดได้ไง เดี๋ยวก็เผ็ดอ่ะเดี๋ยวกินไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ลืมแบบพี่พี่ติ๋ว
ก็ใช่ไงอย่าลืมนะคะว่าพริกติ๋วนะคะ พริกติ๋วสุดยอด
ไม่เผ็ดหรอกพี่ใส่ตั้ง
ไม่เชื่อ
ช้อนสองช้อนมันยังไม่เผ็ดเลย
ไม่เชื่อ
อันนั้นคือติ๋วอันนี้ไม่ใช่มน <laughs> นี่แห้งๆก็น่าอร่อย
You
โอ้ดูสิคะทุกคนเป็นตะแซบนี่ทั้งตีน ทั้งน่อง นี่ ลูกชิ้น น่าอร่อย ก๋วยเตี๋ยวมาค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเตี๋ยวแซ่บๆของเรา เดี๋ยวไม่ได้ชอบใส่กับพ่อหมูด้วย น้ำซุปมันนัวดีนะพี่ติ๋วเนาะ ไปใส่น้ำพร้อมเด้น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดที่เขาไปซื้อมาจากร้านคนกินซื้อมาแต่ปุ่น นัว ผักบุ้งกรอบกรอบ
ผักบุ้งมันสดดี
อืมผักบุ้งกรอบจริง
อีก No, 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 no.
นี่เรามีตีนด้วยนะคะทุกคน นี่
You keep in.
เราทำใส่ตีนไก่ด้วย มากมัน
เดี๋ยวจะเก็บไว้ไปกินที่บ้าน แต่ว่าจะลวกผักบุ้งใส่เพิ่มเข้าไปอีก
อือฮึ
ชอบผักบุ้งมันกรอบ
อือใช่ ผักบุ้งกรอบมาก
มันจะไปเพิ่มดินให้อยู่ จะได้เก็บไว้เป็นนานๆ
ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ทุกคนยายมะลิก็เลยพาทุกคนมารับลมชมวิว สวยๆภูเขาข้างหลังตรงนี้นะคะ นี่ บ้านเพื่อนเขาจะวิวสวยมากอยู่ข้างบนเลย ยายมะลิจะถ่ายแบบนี้ดีกว่า โอเคอย่างนี้สวยกว่าเนาะ นี่ค่ะทุกคนวิวสวยๆค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ยายมะลิทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะ เพื่อนของยายมะลิก็ทำแกงเขียวหวานอร่อยมากเหมือนกัน นี่พาชมวิวด้วยสวยๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็จะขอตัวไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ